ก็ ไอ้ที่เหลือไม่ไม่ไม่พูดต่อเราตัดไปสคริปต์ต่อไปนะครับแน่นอนเชียร์ในส่วนของธุรกิจปิดได้แล้วต้องมาเอ่อเปิดเปิดธุรกิจเชียร์ บี เอ ปิดสมัครได้แล้วต้องมาปิดด้วยตัวสินค้าพอเดิน shelf สินค้าเจอคำถามเหรอ แล้วอ๋อโทษโทษไม่อยากข้ามสคริปต์นี้ไปสมมติว่ายังปิดไม่ลงนะครับเจอคำถามที่สองก่อนเนาะธุรกิจมีสองคำถามเนาะยอดฮิตเลยคือว่าแต่พี่ขายไม่เป็นนะ มันต้นสายโลกอะแต่พี่เริ่มต้นไม่ถูกพี่ไม่ชอบงานขายให้ตอบยังไงครับ ท่านดึงสคริปต์ใช้โชว์ชวนเดี๋ยวเราจะมาพูดใช้โชว์ชวนกันตอนท้ายเนาะสคริปต์ใช้โชว์ชวนเริ่มแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราฟัง STP อย่างง่ายมาดีๆเนี่ยตัวขายเนี่ยมันเป็น active แต่ถ้าจะทำจริงๆเนี่ยงานนี้จะเอา passive มันไม่ใช่งานขายหรอก เพราะเนี่ยสินค้าเราเนี่ยเพราะว่าทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้เนาะถ้าเราไปกางแคตตาล็อกขายหรือว่าไปบอกใครว่าเรามีสินค้าเนี่ย คนก็จะมองแล้วไม่ชวนไปซื้อก็ชวนไปขาย คนก็เริ่มเอะใจแล้วมีธุรกิจเอแวมเปล่านินสกูหรือเปล่าอ่านะครับขายตรงหรือเปล่าพูดง่ายๆอ่ะแล้วพอเขารู้แกวเขารู้ทางแบบนี้แล้วปุ๊บเขามาไหมครับ เขาไม่มาเพราะเนี่ยเริ่มต้นให้ถูกเนี่ยนะครับ สินค้าเรามีประมาณสองร้อยรายการ หน้ากับผมเนี่ยชัดที่สุด เพราะว่าอายุผิวอ่ะมียี่สิบแปดวันเวลามันชัดหน้ามันใสขึ้นเนี่ยเพื่อนเราเห็นชัดไหมครับเพื่อนเขาเห็นสุดท้ายเพื่อนเขาเห็นเพื่อนเขาถามนะ เพราะเนี่ยเริ่มต้นก่อนคือใช้ที่เมื่อกี้บอกใช้ให้ครบใช้ให้เร็วนะครับใช้ทั้งเซตเนี่ยแล้วปัจจุบันนี้นะจริงๆอายุผิวมียี่สิบแปดวันปัจจุบันเรามี in and out อ่ะ Perfect Radiant กับ Collagen Matrix เนี่ยสองตัวนี้มันสิบห้าวันก็รู้เรื่องแล้วประมาณสองสัปดาห์ถ้าสองสัปดาห์ หน้าคุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่ปุ๊บชอแรกใช้ชอที่สอง เอาชุบชุบโชว์ก่อนครับเดินสายโชว์ก่อนนะครับ ใช้เสร็จปุ๊บแหมจะชวนเลยนะครับก็เดินสายโชว์ก่อนเดินสายโชว์ทำยังไงนะครับงานบวชงานแต่งขึ้นบ้านใหม่ไปได้ไหมครับ ชวนเพื่อนกินข้าวชวนเพื่อนดูหนังไปได้ไหมครับเวลาไปก็ไปเก๊กสวยเก๊กหล่อ ให้เขาถามเราไงว่าเธอไปทำอะไรมาอ่ะถ้าเราใส่เขาถามเราไหมอ่ะ เธอไปทำอะไรมาให้บอกเขาแบบนี้นะครับโอ้ จริงๆแล้วเนี่ยใช้สินค้าอยู่แต่ผิวเธอกับผิวฉันนะไม่เหมือนกันถ้าอยากใช้นะแนะนำให้ไปทดลองสินค้าแนะนำให้ไปตรวจสภาพผิวตรวจฟรีด้วยเดี๋ยวเราพาไปพูดอย่างนี้มาไหมครับ ถ้ากลับกันนิดเดียวแบบเมื่อกี้กางแคตตาล็อกบ้างละบอกว่ามีสินค้ามาเสนอบ้างละกลับไปเรื่องเดิมเขาก็จะคิดว่าไม่ชวนไปซื้อก็ชวนไปขายจากที่สนใจก็ชักจะไม่สนใจแล้วนะครับเสร็จปุ๊บ ใช้โชว์เสร็จปุ๊บก็ชวนตามสคริปต์เมื่อกี้เนาะเพราะเนี่ยสุดท้ายปลายทางเลยหลักการของคนที่ถามเราว่าเขาไม่ชอบงานขายทำได้หรือยังครับ ถึงสุดท้ายความเป็นจริงถ้าเกิดว่าเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจนะครับไปกินข้าวกับเพื่อนไปดูหนังกับเพื่อนเพื่อนไม่ถามสักทีสะกิดเพื่อนสักหน่อยได้ไหมครับ เห็นหน้าฉันใสขึ้นไหมอ่ามีหลายๆคนในห้องนี้ทำอยู่นะครับผม อ่ะแหมเป็นเพื่อนกันมันก็ต้องอวยกันหน่อยแหละมันก็ต้องชมกันหน่อยถูกไหมถ้าเพื่อนรักกันจริงๆเนาะเพราะสุดท้ายทักสุดท้ายก็ต้องทักนะ สุดท้ายถ้าทักชวนมาได้ไหมครับชวนมาได้นะโอเคเพราะเนี่ยสุดท้ายยังไงเราปิดรูรั่วให้หมดแล้วเนาะ STP อย่างง่าย มันแตกต่างยังไงกับเครือข่ายยี่ห้ออื่นทำไม Unilever ถึงมาทำประเทศไทยประเทศแรกของโลกอันนี้ขาดเลยเนาะแต่ก็ยังติดอีกรู้สึกว่าตัวเองยังทำไม่ได้ขายไม่เป็นก็ใช้โชชวนเสร็จปุ๊บเปิดธุรกิจต้องปิดด้วยสินค้าเดิน shelf ทดลองสินค้าตรวจผิวเสร็จปุ๊บ ดูราคาเล็กน้อยมันต่างจากแบรนด์อื่นยังไงดึงสคริปต์อะไรมาใช้ครับ สินค้า Unilever ดีจริงและไม่แพงเกินไปอย่างไรเข้าเรื่องนี้เลยนะครับ Unilever มีงบการวิจัยนะครับต่อปีนะผลิตภัณฑ์เนี่ย หกหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปี เท่ากับตั๋วการบินไทย ขายทั้งปีสองปีซ้อน นะครับเพราะฉะนั้นเรามีนักวิทยาศาสตร์ หกพัน กว่าคนลงมีห้องแลบที่เป็น global ระดับโลกเนี่ยต้องหกโรงงานทั่วโลกเพราะเนี่ยสูตรต่างๆแบรนด์เนมต่างๆสูตรส่วนมากอยู่ในมือเราเพราะเขาก็ว่าจ้างเราวิจัยทั้งนั้นแหละว่าจ้างเราผลิตทั้งนั้นแหละนะครับตรงนี้เนี่ยมันเลยเป็นเหตุนะครับว่าเรากล้าพูดได้ว่าสินค้าเราดีจริงเพราะว่า เราทำ blind test แล้วกับห้าแบรนด์ดังซึ่งในสคริปต์จะมีแต่ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อตรงนี้นะครับห้าแบรนด์ดังซึ่งเอ่ยไปอ่ะคนในวงการเครื่องสำอางต้องรู้จักดีอยู่แล้วนะครับซึ่งห้าแบรนด์นี้ blind test ก็คือปิดตราสินค้าเอาคนไทย ห้าพัน คน มาลองใช้สินค้าแบรนด์ที่หกก็คืออาวิยองของเราเนี่ย นะครับตัวแบรนด์ที่หกตัวนี้เนี่ยก็ปิดตราสินค้าเหมือนกันเนาะ ห้าพัน คนนั้นถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ชี้ว่าขวดอาวิยองคือขวดที่ดีที่สุดเนี่ยตีกับวิจัยใหม่หมด ถ้าว่าแบบนี้มันพิสูจน์มาแล้วหรือยังครับ คือถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะเราไม่กล้าเอามาวางอยู่ใน shelf ของ ยู เอ Network อ่ะปรบมือให้การวิจัยของเราหน่อยได้ไหมครับ แต่จะพูดให้มันลึกไปกว่านั้นเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ใช่ว่า counter brand ไม่ดี นะครับตัว counter brand สินค้า counter brand ส่วนมากวิจัยให้คนต่างประเทศ เพราะถ้าเกิดว่าเขาวิจัยให้คนต่างประเทศเนี่ยสภาพผิวสภาพอากาศส่วนมากก็คือยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีอย่างเงี้ยครับเพราะที่นั่นเนี่ยสภาพอากาศแห้งหนาวบ้านเราร้อนชื้นบ้านเขาผิวขาวหยาบกว่าเราบ้านเราออกโทนขาวเหลืองละเอียดกว่าสภาพผิวสภาพอากาศแตกต่างกันไม่ใช่ของไม่ดีนะแต่เนื่องจากวิจัยทางนู้นเนี่ยถ้าคุณใช้เครื่องสำอาง counter brand ก็เหมือนกับคุณเอาเสื้อขนมิง เสื้อหนาๆเนี่ยใส่เดินในประเทศไทยเหมาะไหมครับ เพราะสินค้าเราก็เปรียบเทียบกับเสื้อ cotton ซึ่งสวมใส่สบายกว่า แล้วทำไมเราถึงกล้าพูดว่าสินค้าเราไม่แพงเกินไปนะครับก็ด้วยที่ว่าเรามีงบวิจัยขนาดนั้นนะครับแล้วเราก็มีโรงงานเยอะขนาดนั้นเนี่ยการจะทำแบรนด์ใหม่ขึ้นมาอีกสักแบรนด์หนึ่งเนี่ยนะครับต้นทุนมันต่ำ แล้วเราก็สามารถที่จะดึงเอ่อ ingredient หรือว่าสารประกอบต่างๆเนี่ย เข้ามาได้ในต้นทุนที่ต่ำกว่าเพราะการผลิตเราเนี่ยใช้ต้นทุนที่ต่ำนะครับเพราะและที่สำคัญเลยนะครับส่วนใหญ่เลยเนี่ยถ้าเป็น counter brand เนี่ยเวลานำเข้ามาเนี่ยจะเข้ามาแบบสำเร็จรูปก็คือมาทั้ง packaging ซึ่งเวลานำเข้าทั้ง packaging เนี่ยมันจะโดนภาษีสินค้าฟุ่มเฟือย สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหตุผลที่ว่าของเราเนี่ยนำเข้าวัตถุดิบมาผลิตในเมืองไทยเนี่ยนะครับทำให้ของเราเนี่ยประหยัดกว่า counter brand ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือที่มาที่ไปว่าทำไมสินค้าของ Unilever Network อาวิยองเราเนี่ยจึงกล้าพูดได้ว่าดีจริงและไม่แพงเกินไปนะครับสุดท้ายนะครับตอนนี้เนี่ยอันนี้คือถ้าเกิดเราพูดถึงจะเชียร์ตัวสินค้าที่เป็นตัวอาวิยองส์เนาะเกี่ยวกับความงามเนาะเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเราจะเชียร์สินค้านะครับในส่วนที่เป็นของ Beyond ล่ะนะครับจะพูดยังไงนะครับ สรุปง่ายๆนะครับสินค้า Beyond นะครับสินค้า Beyond คือสินค้าที่ดูแลอะไรนะครับ สุขภาพเนาะ อ่าสินค้าที่ดูแลเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยนะครับแบรนด์ Beyond ขออนุญาตนะครับก็คือ ของเราจุดเด่นเลยนะครับมีสี่ข้อด้วยกันจำง่ายๆข้อแรกนะครับเราเนี่ยออกแบบให้ตรงจุดความต้องการนะครับมีคอนเซปต์ที่ชัดว่า ทานแล้วได้ประโยชน์ในเรื่องของอะไร ยกตัวอย่างเช่นมากินี่คืออะไรนะครับที่เรา ใช้คำพูดง่ายเลยเลือดสะอาดตอบชัดเจนไหมครับแบบนี้นี่คือคอนเซปต์ชัดเนาะข้อที่สองเนื่องจากว่าที่เรามีงบวิจัยขนาดนั้นมีห้องแลบขนาดนั้นเนี่ยเราก็เลยดึงวัตถุดิบนะครับแหล่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ปลอดภัยที่สุดบนโลกใบนี้มาอยู่ในแบรนด์ Beyond ของเราได้ ข้อที่สามนะครับนวัตกรรมการสกัดเนี่ยอย่างมากิเราก็รู้เนาะใช้วิธีการสกัดเย็นนะครับเป็นการผลิตที่ทันสมัยที่สุดเพื่อให้ได้คุณประโยชน์สารสกัดสูงสุดและคงประสิทธิภาพได้มากที่สุด อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเราความหมายคือถึงมือลูกค้าเนี่ยคุณภาพยังเต็มร้อยอะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์นะครับสินค้าแบรนด์ Beyond แต่จริงๆแล้วสินค้า Unilever Network ทุกตัวนะครับมีการทำ clinical test ก็คือมีผลการวิจัยที่ทดสอบกับคนจริงๆยกตัวอย่างที่ล่าสุดก็คือผลวิจัยของ Beyond Life Essential เราเนาะทานวันละสองซอง เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารเงี้ยนะครับ ต่อเนื่องกันสามเดือนเซลล์ต่างๆในร่างกายจะลดลงไปสิบปีนี่คือจากการทดสอบกับคนไต้หวันจริงๆเพราะวันนี้เนี่ยนี่คือเอ่อเราสามารถที่จะเปิดด้วยเรื่องธุรกิจแล้วก็ปิดด้วยเรื่องสินค้าได้ง่ายๆแบบนี้นะครับพอจะพูดกันได้ไหมครับนี่ พอจะพูดกันได้ไหมครับอ่านะครับเอ่อเป็นกำลังใจให้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็พูดซ้ำๆกันมานะครับเราเอ่อสามารถที่จะถ่ายทอดแบบนี้ง่ายๆส่งต่อให้ทีมงานได้แต่ก่อนที่เราจะถ่ายทอดให้ทีมงานใครต้องพูดได้ก่อนครับ เราต้องพูดได้ก่อนเนาะอย่าลืมว่าคนใหม่ๆเขาจะมา tee up เราเนาะเพราะพวกนี้เนี่ยต้องรู้จักในการที่จะสามารถที่จะ present สามารถที่จะพูดว่าฉะนั้นตอนท้ายเนี่ยผมขออนุญาตพูดเรื่องท่อนสุดท้ายเนาะคนห้าประเภทเพื่อเป็นการตอกย้ำพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้ว ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่เเราเห็นแล้วนะว่ามันสวยงามยังไงนะครับแต่ทำไมนะครับหลายๆท่านตบเท้าเข้าไปสมัครหลายๆท่านลงมือทำจริงจังเรียนรู้อย่างจริงจังนะครับแล้วก็พบว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเราเลยมาสรุปให้ท่านเป็นคนห้าประเภทเหล่านี้นะครับเพราะเนี่ยคนห้าประเภทนะครับคนที่หนึ่งนะครับก็คือคนที่ ไม่รู้จริงนะครับคนไม่รู้จริงเนี่ยสัญญาณจะออกตั้งแต่วันแรกๆเลยก็จะบอกว่าอ๋อธุรกิจแบบนี้เหรอรู้แล้ว แต่พอรู้แล้วแล้วเป็นยังไงครับส่วนมากรู้แล้วเนี่ยก็จะไม่ลงมือทำเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เขาเรียกว่า no action talk only นะครับเพราะว่าพอเขาบอกเขารู้แล้วปุ๊บเขาก็ไม่มาเรียนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ทำไม่ได้นะครับกลุ่มที่สองก็คือคนที่ไม่ทำจริงกลุ่มนี้ มักจะท้อง่ายหน่ายเร็วก็คือไม่อดทนรอคอยความสำเร็จเนาะเพราะเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันที่เราคุยกันมาตลอดเลยเนี่ยช่วงแรกๆจริงๆแล้วเเราอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างรายได้แบบ passive ขึ้นมาก่อนนะครับอดทนรอคอยความสำเร็จเหมือนกับการขุดทองถ้าวันนี้เนี่ยคนสองประเภทแรกเนี่ยนะครับประเภทแรกคือไม่รู้วิธีการขุดเจอทองไหมครับ คนประเภทที่สองรู้แต่ไม่ลงมือทำขุดหรือขุดทีสองทีแล้วเลิกเจอทองไหมครับ อ่าเพราะเนี่ยเราอย่าเป็นคนสองประเภทนี้นะครับแต่สาม สี่ ห้าเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่ผมเรียกว่าน่าสงสารที่สุดนะครับรู้จริงทำจริงอึดทนขยันนะครับแต่เขาอยู่ในบริษัทแรกก็คือบริษัทที่ไม่สำเร็จจริงซึ่งมีเยอะมากนะครับบริษัทแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเปิดรายวันปิดรายสัปดาห์แบบนี้ก็มีนะครับหรือทำไปประมาณสัก สามถึงห้า ปีก็ปิดกิจการไปก็มีเพราะเนี่ยนี่คือบริษัทที่สำเร็จแบบแต่เออบริษัทที่ไม่สำเร็จนะครับแบบที่สองคือบริษัทที่สำเร็จนะแต่ไม่ยั่งยืน ดูสังเกตดีๆบริษัทแบบนี้เนี่ยสำเร็จแต่ไม่ยั่งยืนนะครับแผนจะไม่เป็นธรรมชาติ อาจจะมีการบังคับสายงานคือ หนึ่งก็คือแผนไม่เป็นธรรมชาติกับสองคือสินค้าไม่มีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเพราะเนี่ยบริษัทแบบนี้เนี่ยจะเติบโตได้สักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ไปต่อไม่ได้ประมาณสักสามถึงห้าปีก็จะปิดกิจการไปนะครับแล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับบริษัทเนี่ยสำเร็จจริงนะครับแต่เป็นบริษัทที่โกอินเตอร์ไม่ได้ ซึ่งบริษัทแบบนี้เนี่ยในประเทศไทยมีเยอะมากนะครับถ้ามันโกอินเตอร์ไม่ได้เนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้นะครับหรือบางบริษัทโกอินเตอร์ได้แต่เราไม่ใช่เป็นคนแรกๆที่ได้ทำเขาโกอินเตอร์มาจากยุโรปอเมริกากว่าจะเข้าไทยก็เป็นประเทศท้ายๆแล้วเพราะเนี่ยเราหมดห่วงนะครับในการที่เราอยู่ในบริษัท Unilever Network นะครับข้อสาม สี่ ห้าเนี่ยบริษัท Unilever ผ่านไหมครับ เพราะเนี่ยก็เหลือแค่สองข้อแล้วอันนี้เป็นของใครแล้วครับสองข้อ ต้องรู้จริงและทำจริงนะครับก็ขออนุญาตจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ในเรื่องของการนำเสนอนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้พีเคใจอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่าบอกว่าทุกท่านเนี่ยก็นำเวิร์กช็อปวันนี้ไปใช้อย่างเต็มที่เนาะ ถ้าเกิดว่าใครสามารถชวนคนมา เอฟ วัน มา center หรือมาฟังก์ชันได้อันนั้นดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคับขันจริงๆ ไม่มีใครช่วยเลยมีตัวเรา เราต้องเราต้องทำเองใช่ไหมอ่านะคะ วันนี้ก็เป็นเวิร์กช็อปที่ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆ ขอให้ทุกท่านเนี่ยเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ชวนคนใหม่ๆมาที่ Winnership Center กันให้มากๆทะลุ สองร้อย ไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณรู้สึกชอบ ใช่ โดนใจ training ดีๆ และข้อมูลใหม่ๆจาก Winnership รีบกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันนะคะ ให้คอนเทนต์ดีๆจาก Winnership ถึงมือพวกเราทันทีทันเวลาค่ะ